สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้ <laughs> ตัวบ่นกำลังมาแล้ว ลำซ้ำลำซ้ำเออวันนี้อาหารมื้อเช้าของแม่นิ่มก็ข้าวสวยร้อนๆข้าวสวยร้อนๆนะคะ น่ากินบอกข้าวสวยร้อนๆพร้อมกับ แกงส้มชะอมกุ้งน่ากินอ่ะแกงส้มชะอมกุ้ง เขินไปละไม่รู้จะกลับมาปะ เออเออเออ มากินกันเนาะ อร่อยอร่อยนะมากินกันอืม ไปไปไปเออไป อืม น่ากินนะไม่ได้กินให้ดูอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอืม เนื่องจากมีตัวป่วนมา เขารู้ว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ จะถ่ายทำแต่เช้าเลย ไปดูปะอืมไปดูปะ หลอกล่อให้ไปดูแมวข้างนอกมีนะ อืมนี่ชะอมกุ้ง เรามากินกันนะ กินกัน อืมกินกัน เดินไปที่เซเว่นมาตะกี้แล้วก็เอามาเลย เอามาเลยประมาณนี้ เพื่อนๆมากินกันเนาะ เอามาเลยประมาณนี้ นี่อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ อืม ตกแต่งยังไม่เสร็จเลย <laughs> โอเค มองไม่เห็นโอเค นี่น่ากินมากเลยน่ากินน่ากิน วันนี้เลยเอามาอย่างเดียวเลย แกงส้มมันจะเข้ากับพวกหมูทอดนะ อืมแต่นี่มันเป็นชะอมทอดมันก็มีไข่อยู่แล้วอืมโอเค อืม ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ การแต่งงานก็ ไม่ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าคิดเยอะก็ไม่ได้แต่งงาน ถ้ามีคนมาขอ คือเรารักใครสักคนน่ะ คนนั้นมาขอก็แต่งไปเถอะเนาะ อืม พอคิดเยอะแล้วไม่ได้แต่ง เหมือนเขาบอกว่า ชีวิตเริ่มต้นทุกวันเลย เริ่มต้นได้ตลอดไม่ต้องเสียอกเสียใจ นะ พอเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตเปลี่ยนเลย อืม อืม เรื่องจริงนะ เรื่องนี้เรื่องจริงอะ ทุกอย่าง ถ้าอยู่ในโลกในความเป็นจริง ทุกอย่างจริงได้หมด วันเพื่อนถามว่าวันนี้ฉลองอะไรคะ ฉลองความรัก ความรักลงตัว เขายังไม่ขอแต่งงานเลย แต่ว่าคิดว่าเขามาขอไว้ก่อน แล้ว ผู้ชายอะ เรื่องการแต่งงานอะ เขาก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะ แล้วผู้หญิงอะ อืม ต้องคิดแล้ว คิดแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีพอกันเลย แล้วก็ไม่ต้องไปถามเขานะว่าเลี้ยงเราได้ป่ะ ต้องถาม เขามั่นใจ ว่าเขาเลี้ยงเราได้อยู่แล้วอะ อืม ประโยคนี้เป็นประโยคที่ยืนยันว่าเขาเลี้ยงเราได้ แม่คิดแม่นิ่มคิดว่างั้นนะ ก็คือ ประโยคว่า เมื่อคุณเคารพฉัน ฉันก็จะให้อะไรทุกอย่างนะ เหมือนทุกอย่างที่คุณคิด ประมาณเนี้ยแม่นิ่มประทับใจมากเลย แล้วประโยคนึงที่ประทับใจอีกอย่าง ตอนรู้จักกันใหม่ๆเขาขอไอ้นี่เนาะ เขาขอ ขอรูป จะเก็บไว้ในมือถือ แม่นิ่มก็เลยตอบว่า แม่นิ่มยังไม่มีรูปสวยเลย เขาก็พูดเหมือนว่า เหมือนว่าเขาก็ไม่อยากได้นางฟ้า เขาอยากให้เราอ่ะเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นแหละ โอ้โห ประทับใจ อืม แม่นิ่มก็เลย มามุ่ง ตรงนี้หมดเลยอะ ใจอะ งานทานแทบไม่ต้องทำ ก็คือทำได้ก็ไม่เหมือนไม่ใช่ไม่ดี ก็คือเราสนใจเรื่องนี้ เหมือนการโฟกัสมันเปลี่ยน อืม แต่งานก็ดีนะ ความรักก็ดี ตอนนี้ลงตัว เหลือแต่เขาขอแต่งงาน แต่แม่นิ่มก็ใจเต้นไปแล้วล่ะ ว่า จะอ้อมค้อมไปทำไมเนาะ เรื่องพวกเนี้ย ก็เลยบอกว่า คุณ แต่งงานกับฉันได้ไหม นาน อืม ยุคนี้แล้วเปลี่ยนไป ไม่ใช่ผู้ชายขอผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงขอผู้ชายอะ ถามว่าแม่นิ่มกลัวไม่ได้เหรอ แม่นิ่มอยากรวบรัดตัดความ และอีกอย่างแม่นิ่มหลงรักลูกของเขาด้วย ลูกของเขาก็เด็กผู้หญิงอายุหกขวบแม่นิ่มคิดว่าเขาก็คือลูกของแม่นิ่มเลยแหละ แต่อาศัยท้อง ท้องแบบคนอื่นมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยแม่นิ่มก็พูดไปตรงๆอะความรู้สึกอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างนี้เนาะ น่ารักอะ อืม พูดแล้วก็เหมือนเด็กปั้นของแม่นิ่มเลย อืม เด็กๆเนาะ ชี้แนะแล้วก็สั่งสอน สอน เด็กเขาเป็นเด็กฉลาด อืม ยังไม่เจอตัวกันเป็นๆ เจอแต่ในคลิปในวิดีโอ แม่นิ่มก็หลงรักเสร็จแล้ว แม่นิ่มเหมือนนางสาวจักรวาล เขาเรียกว่านาง นางสาวไทย นางสาวจักรวาลใช่ไหมเนี่ย เรียกถูกไม่ที่ถูกอ่ะ อืม นั่นแหละ คือนิ่มรักเด็กค่ะ อะไรประมาณเนี้ย แต่รักจริงๆอ่ะ รักแบบลูกเลยอ่ะ แล้วก็คลั่งเลยดิเขาเนี้ย อยากได้ อยากไปเลี้ยงลูกเขาแล้วอะ ประมาณเนี้ย อยากไปเลี้ยงลูกเขา อยากเจอไวๆ อะไรเงี้ย อืม ไม่ได้ว่าอ้อน อ้อน อ้อนผอแล้วนะ เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เรา เราอยากไปเลี้ยงลูกเขา อืม ใจสิขาด ว่าลูกเราน้อยใจไหม เขาโตแล้วอะ เขาไม่น้อยใจหรอก แต่ลูกเราที่แต่งงานก็ยังไม่มีลูกเนาะ อดหมดกันไม่ต้องแย่งแม่แล้ว แย่งตอนแรกๆอ่ะ ก็มาจองตัวเลี้ยงหลานเนาะ คือลูก ลูกแต่งงาน แผนแต่งงานแล้วก็จะมีลูกอะไรเงี้ย ก็คือพ่อแม่ทางฝ่ายหญิงเขาค้าขายนะ เขาก็จะเอาแบบให้เราเลี้ยงลูกเนาะ ลุงเลี้ยงหลานนะ อืม เราไม่ได้ตอบปฏิเสธหรอก พอดีเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาพอดี อืม แต่ก็เขาก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ มันเป็นรักออนไลน์อ่ะ แต่แม่นิ่มมั่นใจเชื่อใจ เพราะแม่นิ่มโฟกัสมาได้ประมาณ ประมาณแปดเดือนเลยมั้ง ประมาณเนี้ย อืม เขาบอกอยากได้อะไรก็ให้โฟกัสเอา พอดีอยากได้สามีฝรั่ง สามีต่างชาติอ่ะ ประมาณเนี้ย อืม เหมือน เหมือนพูดเล่นๆเลยอ่ะ เออ ถ้าเราจริงจังมากเกินไป เขาจะไม่มา พอพูดเล่นๆมา อืม เพื่อนๆเดี๋ยวแม่นิ่มจะมาถ่ายคลิปอีกทีตอนที่เขามา อืม ให้นิ่มมั่นใจว่าเขามา อืม เพราะแม่เนี่ยเป็นทุกอย่างของลูกเลยอ่ะ พ่อแม่ก็เป็นครูด้วย อบรมบ่มนิสัย สอนหนังสือ แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างที่แบบมันเป็นคอร์สพิเศษเนาะที่จะสอนให้ลูก เรียกคอร์สไม่ถูกเหมือนกัน มันคงเป็นคอร์ส infinity เพราะเราต้องการให้เขาอะเป็น เป็นนางฟ้าองค์น้อยที่โอเค น่ารัก แล้วต่อไปก็พัฒนาการเป็นนางฟ้าองค์ใหญ่ อืม พระเจ้าเขาส่งแม่นิ่มให้ไปดูแลเด็กคนนี้ แรกๆแม่นิ่มคิดเล่นๆนะ คิดว่าเขาจะไม่เอาแม่นิ่มเป็นภรรยา เพราะว่าแม่นิ่มอายุห้าหกปีนะ เพราะเขาอายุแค่สี่เก้า นึกว่าเขาเข้ามาแซวเล่นๆ เราก็เลยคิดในใจนะ แต่ไม่ได้พูดออกมา คิดว่า เออ ถ้า ถ้าไม่เอาเป็นภรรยาก็เอาเป็นแม่นมก็ได้นะ เรายินดีไป ไปดูแลเด็กคนนี้ให้ เพราะเรารัก รักเด็กคนนี้ ประมาณเนี้ย อืม แต่พอเขาตอบกลับมาแล้วเขาโอเคอ่ะ อืม แม่นิ่มดีใจมากเลย ทั้งๆที่ก็ยังไม่เห็น ไม่เห็นตัวจริงอ่ะ อืม เป็นเพราะว่าเรา เราหลงรักลูกเขาไปแล้วอะ ทำไงดีอะ อืม มีแม่นม มีทั้งแม่นม มีทั้งแม่เป็นสาวชาวไทย เรียบร้อย เป็นเด็กมารยาทอะ ประวัติแม่นิ่มคือเป็นเด็กมารยาทเก่า อืม เล่าเพลินแหละ ตกลงจะมาสื่อสารเรื่องแกงหรือว่าสื่อสารเรื่องตัวเอง เอ้า คุยไป กินไปคุยไป คืออยากให้รู้ว่ามันมีอยู่จริงเนาะ ตอนนี้มันก็คือคำพูดคำเขาพิมพ์เองอะ ไม่ใช่พารากราฟ อืม คำพูดเขาพิมพ์เอง แล้วแม่นิ่มก็เชื่อเขาหมดใจ เขาก็มีประโยคหนึ่งนะ พูดบอกว่า ฉันจะรับรองคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมีข้อบกพร่องอะไร ฉันก็รักคุณ ฉันก็คิดว่าคุณก็จะคิดเหมือนฉัน อืม เราก็เลยตอบไปว่าคุณ ฉันไม่รอแล้วว่าจะดุว่าจะรับรองคุณ ตอนนี้ฉันโอเคแล้ว อะไรเงี้ยนะ อืม ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เรียกที่รักทุกคำอ่ะ อืม พอแม่นิ่มมีความสุข ทุกอย่างในชีวิตมันก็จะราบรื่น แนะนำเลยเพื่อน ขอให้ใจมีความสุขจากเรื่องอะไรก็ได้ แต่เรื่องสามีภรรยาเนี่ย มันเป็นอะไรที่มีความสุขแล้วก็ บรรยากาศ ดี เป็นบวก แล้วก็บวกค่อนข้างเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราคิดทั้งหมดอ่ะ มันก็จะเป็นความจริง ขอให้เพื่อนมีสติแล้วคิดดีเท่านั้นนะ มันก็จะออกมาฟุบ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 เลย การที่จะฝึกว่าเราจะคิดดี เราจะต้องรักทุกคนน่ะ ไม่ใช่ว่าสัมซ้อนหมายถึงว่าให้ความรักกับทุกคนเหมือนพี่เบิร์ตน่ะ เออ ยกตัวอย่างพี่เบิร์ตชัดเจนเนาะ ว่าพี่เบิร์ตน่ะ เป็นคนที่ รักทุกคน อืม คือมีเมตตากรุณาอุเบกขา แม่นิ่มก็เสกตัวเองให้เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน แล้ว พอ พอมันใช่อ่ะ ความคิดของเราอ่ะ มาแบบปาฏิหาริย์หมดเลยอ่ะ อืม ก็เลยเหมือนเรื่องเมื่อวานอ่ะ ที่แม่นิ่มดีใจมาก แม่นิ่มไม่เคยกอดพี่ชายมาก่อนเนาะ พี่ชาย พี่ชาย ในไส้เลยอ่ะ อืม ก็เกิดมาด้วยกันอ่ะ อืม ทีละคน ครั้งแรกกอดพี่ชายใหญ่ก่อน เพราะเราไม่ได้คิดอะไรกับสิ่งที่แม่ให้ ให้หลานนะ แต่ว่าถ้าเขาคิดเราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้เนาะ แต่เราปรารถนาดีกับเขาประมาณเนี้ย เขาก็คิดว่าเราเป็นอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าเราก็แรกๆกับคนเราก็ต้องมีอารมณ์เนาะ อารมณ์โกรธ อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เราให้ ให้โอกาสเขา ถึงเขาจะไม่รักเรา เราก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วผลที่ออกมามันก็สำเร็จตามสิ่งที่เรานึกคิด เพราะเราอะสร้างบรรยากาศแบบ ไม่เครียด เขาเรียกบรรยากาศแอลฟา อืม อาจจะมากกว่าสิบด้วยซ้ำ อืม มันเริ่มจากศูนย์หนึ่งขึ้นมาค่ะ อืม มันก็ได้รับคำตอบเลยว่าโอเค พอเรา ได้รับโอกาสนั้น คือพี่ชายเข้าใจเราเนาะ พี่ชายคนที่สอง เราก็กอดเขาแบบ ร้องไห้เลยอ่ะ อืม การร้องไห้ก็เหมือน การซาบซึ้งใจ อืม แล้ว จักรวาลก็จะให้เรามาอีก อืม ไม่ใช่ให้ความโศกเศร้า แต่ แต่ให้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ อืม เรื่องพวกนี้มันเหลือเชื่อนะ อืม คนเราอ่ะ จิตวิญญาณคนเรามีมากกว่าหนึ่ง เหมือนตัวเราเนี่ย เขาก็จะมีความอยากรู้อยากเห็นเนาะ ทั้งทุกข์ทั้งอะไร แต่ว่าชีวิตเราเนี่ย ผ่านมาทุกด้านแล้วไง อืม ก็วันนี้ก็เหมือนจะมาถ่ายคลิปขอบคุณพระเจ้าเนาะ หรือขอบคุณจักรวาลนี่แหละ ที่ให้เราได้สิ่งที่เราอยากได้นะ อืม เขาคงมองเรามานานแล้วล่ะ อืม วันนี้คือกินข้าวทั้งน้ำตาเนาะ ซาบซึ้งใจ อืม อืม ตอนที่แม่นิ่มจะโกรธใครอะ โกรธได้แต่ให้รู้ตัว ไม่เกิน เก้าสิบ วินาทีอะ หรือ สิบเจ็ด วินาทีอะ ทดเวลาไว้เผื่อไม่รู้เวลา อืม ทุกอย่างก็จะไม่ลงหลุมดำ ตามที่อาจารย์สอน แม่นิ่มก็อาจารย์ที่เราเรียนคลิปมาเนาะ ไม่ได้เรียนกับท่านโดยตรงก็คืออาจารย์บัณฑิตนะ อึ้งรังสี กับอาจารย์พอลล่า อืม อาจารย์พอลล่านะ คิดในจินตนาการในสิ่งที่เราอยากได้ อืม เราก็ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ แรกๆอะ แรกๆมันดูเหมือนยากอะ แต่ว่าพอตกสรุปแล้วอะ มันง่ายมากเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ไม่ได้ ไม่ได้แกล้งพูดว่ามันง่ายมากเลย มันง่ายจริงๆอะ พอมันง่ายจริงๆเราก็จะมีความสุขว่าสิ่งที่เราอยากได้มันอยู่ มันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เหลือแต่ว่าเราอะปรับอารมณ์ให้ ให้มันออก ให้จูนกับสิ่งข้างนอกกับข้างในไปด้วยกัน เราก็จะได้สิ่งนั้น อืม ไม่ใช่แม่มดเนาะ อืม แม่นิ่มเอาวิชานี้มาใช้กับคนไข้ด้วย คนไข้ของแม่นิ่มถ้าเกิดว่าเขาเข้าใจเรื่องนี้ เขาจะไม่ป่วยเลย เออ ก็คืออวยพรให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรง พอมีอาการรบกวน เช่นปวดหัว ปวดเข่าปวดอะไรเนี่ย ก็พูดกับตัวเองว่าฉันเป็นคนสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเขาจะไม่ต้องใช้ยาเลยแม้แต่เม็ดเดียว แล้วตอนช่วงที่เขาไม่รู้ว่าเราไม่รู้จะให้เขาว่าอยู่กับที่แล้วฟังเราได้ยังไงเนาะ เราก็เอาคนไข้เนี่ยก็คือเขาต้องยินยอมด้วยให้น้ำเกลือพอให้น้ำเกลือแล้วเขาไปไหนไม่ได้แล้ว เขาก็อยู่กับเราเนาะเราก็คือสอนเขาเลยตั้งแต่ step แรกแล้วก็วันที่สองว่าเขาทำยังไงวันที่สามเนี่ยเป็นวันที่ตกผลึกเราอยากให้ญาติเขาอะช่วยกันจำอะว่าทำยังไงให้คนไข้สุขภาพดีถามว่าเขาหายจากอะไรเขาก็หายจากยาที่เรารักษาเขานั่นแหละแต่ว่าระหว่างที่ รอ รอ เซลล์เซลล์หมายถึงเซลล์ของเขาตื่นรู้ว่าเขาคือใครอะ มันต้องใช้เวลาใช่ไหมฮะเออนั่นแหละก็คือก็พอดีกับเขาอะจะป่วยอีกครั้งเราก็เลยต้องให้เขาพูดอย่างเงี้ยแล้วชีวิตของเขาอะจะโอลันลาอืมเพราะคนเรามีความสามารถ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้อะก็คือเขาไม่รู้มาก่อนแม่นิ่มก็เหมือนเพิ่งรู้ ตอนประมาณสองปีเต็มๆเนี่ยแล้วก็ฝึกมาตลอดไงพอฝึกมาตลอดแล้ว แล้วเราไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะแต่เราก็คาดมีจุดคาดหวังรวมทั้ง ไปหาเงินหาทองแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุข เมื่อ สามีเนี่ยนะสามีเนี่ยที่ที่เขาจะมาแต่งงานเนี่ยเขาพูดประโยคนึงเหมือนที่แม่นิ่มคิด เขาบอกว่าเขาอยากได้รอยรอยยิ้ม กับความสุข ซึ่งมันตรงกันเราก็เลยบอกว่า you are lover you are lover you are lover you แม่แม่นิ่มอาจจะใช้ภาษาได้ ถูกหรือไม่ถูกแต่ lover เนี่ยใช่ lover เนี่ยคือ you lover อะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าคุณคือเนื้อคู่ของฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถามเขาอะแล้วก็เข้าไปตอบในสิ่งที่เขาพูดว่าฉันน่ะ คือเขาอะไม่มีใครทำให้เขามีความสุข แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตเขาอะที่เข้ามาตอบเพื่อนๆเนี่ย เขาว่าขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลย เข้าไปว่าฉัน คือคนที่ทำให้เขามีความสุขคือฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกเขาว่า you lover แบบว่าคุณคือเนื้อคู่ฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดไปในทางเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดน่ะ เมื่อเรามีจินตนาการนะมันก็จะเป็นความจริงให้มีสมาธิไม่ได้ไม่ไม่รู้เกี่ยวกับสมาธิไงไม่ได้เรียนรู้มาก่อนก็จริงๆแล้วเพื่อนก็ชวนไปทำสมาธิแต่แม่นิ่มอะ make money แม่นิ่มก็เลยไม่ไป อืม เพราะตอนช่วงที่ทำงานน่ะแม่นิ่มต้องรับผิดชอบลูก ทั้งสามคนนะเออ คือสามีเนี่ยเขามีเงินไม่พอที่จะมาจุนเจือแม่นิ่มก็เลย กู้กู้หลายเรื่องอะไรเงี้ยพอตอนรู้ว่าสามีมีคนอื่นเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าส่งเงินมาให้เนาะแม่นิ่มก็ ก็บอกทางแบงก์อะว่าอยากให้ลูกจบก่อนแล้วแม่นิ่มก็ทยอยใช้เงินไปทุกวันนี้แม่นิ่มก็ใช้เงินไป คือทยอยใช้รักษาบัญชีเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ คือชีวิตอะ ที่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าวนลูปแต่เป็น เหมือน พูดถึงชีวิตตัวเองที่เริ่มจะขึ้นเริ่มจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมั่นใจมากเลยว่า ขึ้นอืมชีวิตขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไม่ได้มันก็เหมือนกับว่าเออไม่น่าเชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเออคนทุกคนแหละพอได้ผ่านเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้จักคำว่ายากจนอีกเลยอืม พอมันได้ขึ้นแล้วมันก็ขึ้นตลอดนะ อืม แม่นิ่มอาจจะต่อมน้ำตาตื้นนะ ที่จริงไม่ได้ต่อมน้ำตาตื้นมันเป็นการซาบซึ้ง ซาบซึ้งในสิ่งที่เขาให้มา แล้ว มันเหมือนการยืนยันอะแต่ว่ายืนยันหนักไปหน่อยยืนยันทั้งโลกเลยอะอืม คือการมาพูดตรงนี้คือการยืนยันทั้งโลก อืมว่าเราอะ มาจากตรงไหน อืม แล้วเราคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ถ้าเพื่อนๆได้ดูหมดคลิปเพื่อนๆก็สามารถเป็น แบบแม่นิ่มได้ เหมือนว่าชีวิตก็จะขึ้นแล้วก็ตอนช่วงเรามีปัญหาชีวิต คำว่าปัญหานี้แปลว่าแก้ไม่ตก เราก็จะให้พูดกับตัวเองว่า ทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นพูดบ่อยๆ พอเกิดอะไรขึ้นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเราคนเดียวมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมคนแวดล้อมเราเราก็บอกว่าทุกอย่างดีขึ้น คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดอะไรแต่เราให้เราคิดดีคิดบวกเอาไว้แล้วก็จินตนาการมันก็จะสำเร็จเหมือนที่เรา คิด เพราะทุกอย่างมันเกิดจากความคิดไงดังนั้นคนที่มีสมาธิหมายถึงเรียนด้านสมาธิมาก็สามารถ ทำสมาธิแล้วก็สามารถจูนจิตแล้วก็เขาเรียกว่า กระโดดจ้ำอืมมันจ้ำเรายังเรียนรู้ยังไม่เยอะไงเออ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็เรียนรู้ให้มันเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ตอนนี้คือบทแรกที่ ไม่รู้ว่าบทแรกหรือบทที่เท่าไหร่อ่ะ ชีวิตก็ก้าวมาตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเราก็คิดต่อไง อืม มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก เพราะว่าเราพัฒนา ชีวิตของตัวเองนะ เออ หมายถึงว่า ทุกอย่างอะ ทั้งความรู้ทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ส่งต่อ ส่งต่อก็หมายถึงแนะนำคนไข้หรือแนะนำคนที่เรารู้จักญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ให้เขารับรู้ในสิ่งนี้ ถามว่ามันหะ มันเสียพลังไหม มันไม่ ไม่ได้พลังหรอก มันเหมือนการทบทวน ประมาณเนี้ย แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นจริงๆ อืม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแม่นิ่ม อืม พูดคุยกันเป็นส่วนใหญ่ ข้าวปลากินหมดต้องนานแหละ <laughs> ขอบคุณค่ะ